ครับ บ่าวต้อมอีสานพลัดถิ่นเมื่อวานใส่หนูไว้บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง เอามายามบ่วงหนูแล้วพี่น้องเด้อใส่ไว้สี่หลังครับที่หมานบ่ ทีมงานอย่างว่าหนายจางกับยูพี่น้อง รักมายามเฉยเหรอครับผม จะทางหนูเลยพี่น้อง แต่ขันถือวาวซ้าแล้วว่าที่กินขนนะพี่น้องกับกินฉี่นะครับ
ไม่นี่ลีวะ
<laughs> ใช่ถือว่า
ตาตาตาเป็นไงเนี่ยวะ
นั่น อู้เรียบร้อยพี่น้องบ่าวซ้าได้กินฉี่กับกินขนแล้วครับผม นี่ ติดแล้วครับผมเรียบร้อยเลยครับผม
ถือมาถือมาถือมา
ใส่ไว้มือวานครับผม
ผมโอ้ ปวดมาปวดมา
กดเอาตัว เอาไปเบิ่งอีกสองหลังกันพี่น้อง ติดหลังหนึ่งครับ โอ้หลังนี่ต่ำตัวนี้ไหม หุ่นบ่วงขึ้นถึง
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
บ่วงขึ้นถึงเลยพี่น้อง
หมูแม่ตาใหญ่ตัว
อีกสองหลังพี่น้อง นี่หลังนี่รถ มาสาได้กินฉี่ก็กินขนแล้วพี่น้อง ที่ใส่บาหลังหนึ่ง โอ้แมนแมนนี่พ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 ี่ อู้ยรถ บ่ต่ำว่ะห้อยกัดหยาอยู่ หลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปเบื้องหลังคุณดู ย่างไปเจอของดีเลย นี่หลังนึงอยู่นี่แหละ คิดบ่ ต่ำบ่บ่วง
ไม่
นี่ดิโอ้หอยมันต่ำเบิ่ง แม่งหอยมันต่ำเป็นบ่มึงขี่เบิ่งตัวนี้คือยังกี่ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่
โอ้มันต่ำบ่วงก็คือว่าตัวนี้แม่ เห็นบ่มันบ่แม่นเป็นไม้แม่เข้าใจบ่ มันได้บ่ติดแม่พูดน่ะมึงกินหญ้าใหม่ๆโอ้ตัวนี้น่ะตัวตัวใหญ่กว่าตัวนั้นเด้นี่ มึงขี่ก็ฮู้แล้ว ต้องย้ายหลังนั้นมาหนีป่ะ ตัวนี้ตำบ่วงว่ะผม ไปพี่น้อง บ่สาวว่าที่กินขี่ครับโอ้โห
หนูตาเหลี่ยม
นี่แหละพี่น้องผลงาน
หนูตาปู
คนที่กินขี่นะครับเบิ่งหน้าตา พี่น้อง
เดี๋ยวออกให้
รุดแล้วบ่
ออกให้ดีๆ
มันกัดมือเด้ คือกระรอกเลยเนาะ
อ้วนเถอะวะ
อ้วนบ่
อืม
หมกกินอย่าไปย่างไป
เรือเป็นผู้กองมาเนี่ย
นี่ก็ตุนเหมือนมันขันเป็นหมูปลูกใครอยู่เนาะใบเอาหนูปลูกเลยพี่น้อง
มันหอดผู้พันแล้ว
แล้วมาเด็ดหนูตาโหลครับพี่น้องมึงตามัน
รถ
เอามึงแยงตามึง
ผู้กองผม
นี่หนูตาโหลพี่น้องบ่กินนะครับปล่อยมัน
ไป
อ้วนบ่
อ้วน
อ้วน ตัวผู้ความหำโปก นี่หนูตาโหล
ตัวนั้นตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวใหญ่ตัวนั้นไปปล่อยมันไปก่อนตัวนี้บ่กินมันดอก
ไปมึงจะมาตีเสียงเสียเดี๋ยวนี้เด้อ
<laughs>
กูจะได้กินขน
ไปแม่ เอออีเหลียวจังมึง